ว่าสิว่าสันบ่
ข้อยก็อยากว่าคือกันที่บ้านกุดปลาขาวกะสิว่า
เจ้าสิว่าก่อนไหน
น้ำตาพาเรา
บ้านเนี่ย
ใช่แล้วพี่น้องกุดปลาขาวตบมือแน่ค่ะ
เอา
ได้ที่สอง
เขาบ่หันมา
ให้ข่อยว่าก่อนแน่
เอามันก็สิว่าอยู่เดี๋ยวนี้ว่าแม่น
เออ อายยืนแม่นซึมเศร้ารู้ข่าวว่าเขามาขอ คืนนี้แล้วสินอเขาเที่ยวเศร้าลงหลุม
นี่
เขาเที่ยวเศร้าลงหลุม จับจับเนี่ย
นี่ละมองกินกันละ
ฮะ
แม่นหยังจับจับ
เอาก็เสียงเสาลงหลุมนั่นเด้
คือดังจับจับ
เอากระดังจับจับเหมือนตัวเสาลงหลุมแหม
เอามา
ดังค่อยแท้
เอามันเสาน้อย
โอ้ เสาน้อยได้ดังจับจับ
จ้า
ไม่
ฮะ
เอาเสาใหญ่เลยสัน
บึ๊บบึ๊บคุณแมว
เป็นตาญาติเนาะ
ให้คอยแล้วที่หนึ่ง
ข่อยว่าบ่แม่นเป็นตาย่านดอกข่อยว่า
เป็นยังสัน
มันเป็นตามีแห้ง
ขามเด้อขามเด้อขอโทษครับบ่ขามมาพี่หายายลิงเดี๋ยว ยายลิง
โอ้ย
ยายลิง
ยายหมาบักเวนมึง
โทษโทษโทษ
แม่มึงตีคือรัดหน้ารัดหลังแท้
เอา
ป๊าบ
ไม่เอา
อีนี่มันเป็นจะได้คะแนนอัคราแท้
ไม่หยังล่ะ
รัดหน้ารัดหลังพะนะ
เจ็บคะแนน
โอ้ยมันก็ว่าจังสั้นน่ะเนาะมันกล้าว่าจะรอเรือเด้
เอา
เอามันเป็นหยังคือประกาศว่าลลิง
ชื่อมันเนาะ
โอ้ย อีเห็ดปวกตาพาง
เอาละ
ปอบมึงเอ้ย
อย่าว่าเขา
มีขี่เด้จับยัดปากมึงเด้
อย่าจับอย่าจับขาบมาโลด
แค่นขี่ตายหาว่ารักขี่อีกซ้ำ
เจ้าสิว่าก่อนไหนล่ะยาย
หัวใจคิดฮอด
ปะโถ
หิวให้แน่หิว
ปาดเถอะ
จะค่อยข่อยว่าก่อนนี่ซะ
เป็นยังไงยาย
เสียงพี่น้องโห่ร้ายให้
ต้องห่วงดอก
เอาเดี๋ยวบ้านยังกับบ้านเจ้า
บ้านบุงหวาย
พี่น้องบงหวายตบมือให้ยายหมาเนี่ย เราสิว่าหัวใจคิดฮอด
โอ้ยยายข่อยว่าแต่สนะแพงเอาละ
ว่าสักกันไม่ห่วย
ว่าบ่
เออ ไปสู่จักสนะบ่สนะ
โอ้
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้ย
Sorry the number ไม่ได้กระดอ
โอ้ ไปอยากหน่อย เบ้าเปลี่ยนเครื่องไหมต่อไปต่อไหมต่อไหม
เออไม่
ยังบ่บาดเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรศัพท์ทั้งคุณเหม็นฉี่คือทางนี่บ่
ให้แน่อยู่
โมเมนต์แม่มึงจะได้มึงเอาเกิบมารับวะนี่
นี่จะว่าเกิบมันน่าเกลียด
ว่ายังสัตว์
ตีนถือ
เออเอาไหมเอาไหม
อดทนเอาเด้อดังเอ้ยมึง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอสายผู้ใดเนาะค่ะ
ก็ขอสายผู้พูดอยู่นี่เหรอ
อ๋อมิถุระอีหยังติคะ
ยืมเงินแน่
วาย โอ้ยขันว่าเรื่องเงินมากกูหันหลังใส่โรเด็กกู
ให้คอยแน่ขอไว้เป็นเงินส่งธกส
โอ้ยอย่าบอกเรื่องเงินมาถอมันปวดหัว บอกดีๆไงไม่ธุระอีหยังติคะ
โอ้ยป่าเนี่ย
บ่มีธุระ
โอ้ย
แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอ
โอ้ยคือซึ้งแท้
แรกเรียนห้อย อ๋อ
ผู้ใดเป็นหยังคือสะเทือนหอดเครื่องนี่
ฟ้าผ่าโทรศัพท์
อุ้ยคนเป็นหยังบ่
ตายขึ้น
โอ้ยว่าสร้างขึ้นแท้กูสิได้ชนะ
เอาไปไว้เสหูหัน เขาให้ว่าสารพันเขาบ่ให้ห้องเพลง
หัวใจคอยไปน้ำเพลงหลายโพด
ตั้งใจว่า
ฟังสารพัน บ่มีแม้นทะรุ
นั่น
แม่ง
ธุระธุระ
ธุระธุระมันบ่แม่นทะลุ
โอ้ยย้ำนะ
สั้นแล้วสอดหน้าสอดหลังแล้วก็ลง
ไม่หอดสารพันปีนทอง
เอาว่า
บ่มีแม้นธุระโทรมาหาเพราะว่าคิดฮอดแลกเหรียญแม่นมายอดโทรศัพท์อยู่ริมทางโทรศัพท์อยู่ริมทางอยากฟังเสียงหวานอยากฟังเสียงหวาน
มันบ่ถึงจังหวะตัวเยอะ
โอ้ยกูตีไว้แท้เขาร้องใช้บดถือได้ขนาด
อันมันคือเสือสิงโตแท้
มันบ่จังหวะสารพัน
เอาเอา
โอ้ย
เอา เอาไม่ยังผู้บาทเนี่ยครับครับครับเอา
แม่มึงตีความภาคกูเสิร์ชสิงโต ลูกไอ้อบย่านแต่กูดีแท้
โอ้ยข่อยเหลียวเบิ่งวังหนึ่งมันบ่แม่นเชิดสิงโต
เชิดยัง
เชิดลิงยักษ์
บักขามนี่ก็ยากยากเจ้ายากยากดอกกระเดีย
ก็ว่าเด้อเจ้าบ่ต้องว่าดอกแพ้เขาแล้วล่ะ
เขาบ่ว่าดอกให้เขาว่าเขาก็บ่ว่าเขาสิหนีก่อน
เนี่ยจะเฝ้าหนีห้ามมีของช่ำรวย
ไม่หยังล่ะ
ได้ยังอ่ะ
บักกะเบา
แม่ง